อร่อยจริงๆครับ ทุกคนกินข้าวยัง มาเร็วเดี๋ยวป้อน เห็นเขาไหม iPhone ใครอ่ะ สวัสดีครับ ไอ้เต้า อ้าปากรอแล้ว เอาเร็วนี่ อร่อยมากครับ นี่เลยครับ คือ เป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้กินข้าวที่บ้านนะครับ คือจะสั่ง ผมเป็นเด็กที่ เมื่อก่อนผมบอกนะ ตอนผมเด็กๆอ่ะ ผมอยู่กับย่า แล้วก็ผมเป็นคนที่แบบ ผมได้กินอาหารแบบ ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนนี่กินโอ้ยย่าทำกับข้าวให้กินทุกวันแต่พอ อะไรนะ อัดคลิปอะไรนะ ไม่ได้อ่าน อะไรนะเมื่อกี้ อัด โอเคอัดคลิปมีอะไรจะให้มาอัดคลิปก็ได้อ่ะหนึ่ง สอง สาม โอเคให้จะให้อะไร อ่ะอัดแล้วเนี่ย อัดคลิปแล้วจะให้อะไร อัดคลิปเธอจะให้อะไร ใช้อะไร อัดแล้วเนี่ย ไหนรออยู่ ฮะ ขอบคุณครับน่ารักจังเลย อันนี้คืออะไรอะเอาไปทำอะไรได้บ้างอะ ขอบคุณนะครับไอ้เต้า ไอ้เต้าไอโฟน เดี๋ยวมาเดี๋ยวเล่าเรื่องต่อ ผมอะ2,088 88เพชรขอบคุณครับอุ้ยจริงเหรอ ขอบคุณมากเลยครับ ผมเนี่ยเป็นเด็กที่ เมื่อก่อนอะ กินดีอยู่ดีมากนะผมบอกตรง ตอนสมัยย่าอยู่อะ เป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้กินข้าวแบบร้านอาหารเลยเพราะว่าย่าเป็นคนที่ทำกับข้าวให้กินแบบทุกวัน คือเป็นง่ายๆคืออยู่กับปู่กับย่าเข้าใจไหมเด็กอยู่กับปู่กับย่าเขาคือแบบ อยู่แล้ว แต่พอตั้งแต่ย่าเสียก็คือไม่ค่อยได้กินกับข้าวบ้านเลย ใช้ชีวิตตัวคนเดียวมาตลอด ข้าวมันไก่ใช่ไหมครับใช่ครับ ผมเริ่มใช้ชีวิตเองตั้งแต่ม.1 สวยจังอะไรอะ เนยนี่มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ทุกคน ถามหน่อยว่าทุกคนเริ่มใช้ชีวิตตัวเองตั้งแต่ตอนไหน แบบเริ่มใช้ชีวิตด้วยตัวเองอะ อร่อยไหมสุดยอดอยู่แล้ว หน่วยยุนครศรีธรรมราช เอ้า ไม่มีใครตอบผมเลย เริ่มใช้ชีวิตตัวเองตอนไหน ตอนอายุ18 15ผมเริ่มใช้ชีวิตด้วยตัวเองตอน อายุ13 13 10 11เอ้ย10 13เพราะว่าป.6 มัน12 ปีม.1 อ่ะ ผมเริ่มใช้ชีวิตด้วยตัวเองโดยการที่ไม่ขอเงินพ่อแม่ อาจจะขอบ้าง แต่ว่าไม่ได้ขอเลยแทบจะเพราะว่าผมเริ่มเล่นดนตรีร้านอาหาร ตั้งแต่ตอน13 ปีอ่ะ ผมสู้ด้วยตัวเองมาตลอด นั่นแหละผมเป็นคนหนึ่งที่ ไม่ค่อยชอบการเอาเปรียบคนอื่น เพราะว่า ด้วยลักษณะนิสัยที่บ้านผมอะไม่เคยมีใครเอาเปรียบใครเลย สวัสดี 1,000 คนครับน้องเก่งมากขอบคุณครับ ด้วยลักษณะนิสัยที่บ้านผมไม่เคยมีใครเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่เคยสอนให้ผมเอาเปรียบใคร ผมเลยจริงใจกับทุกคนไง อีกอย่างคือผมโกหกไม่เป็น iPhone 2545เหรอ ได้ เอ้ย iPhone 2535เดี๋ยวฟอนไปนะ อร่อยไหม อร่อยมาก แป๊บนึง ขออนุญาต เดี๋ยวเอาเฟซสำรองเอาไอจีสำรองไปส่องก่อน โอเคโอเคโทษทีครับโทษทีครับ เอาหน้าอยู่ดีๆไปทุบแม่ หน้าดีๆไปทุบทำไม ฉีดวัคซีนยัง วัคซีนผม ทีแรกอะ ไว้หายค่อยเปิดนะครับ อย่าสวย หล่อจังเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเปเก่งจัง เอาอีกจานไหมจะได้อ้วนๆ <laughs> พอแล้วแหละ ช่วงนี้ สุดยอดมาก ว่าจะลดน้ำหนักเหรอ จริงๆลดยัง ยังเลย ใช่ใช่ใช่ คอยลดพรุ่งนี้ พี่ฟลุ๊คอายุเท่าไหร่ อ๋อทุกคน ผมอายุ18ครับทุกคนครับ วันที่17นี้เมืองกาญจน์ผมไม่ได้ไปนะงานเมืองกาญจน์ปีนี้ผมไม่ได้ไปเพราะว่า ทุกคนไม่ต้องไปดราม่าเจ้าภาพนะ เพราะว่า ปีหน้า <laughs> ปีหน้าอะไร เพราะว่า งานเนี่ยมันเต็มวันแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาติดต่อนักแสดงไว้ก่อนแล้ว เข้าใจไหมแล้วก็ทีเนี้ย ผมเนี่ยกระแสมันเพิ่งมาทีหลังพอเพิ่งมาทีหลังเนี่ย มันแบบ ต้องรออ่ะ เพราะปีนี้มันเต็มแล้ว ตอนแรกอ่ะเจ้างานจะเอาผมไปลงวันที่17นี้ พอทีเนี้ยวันที่17เนี่ย จะเอาไปลงไม่รู้ว่าจะเปิดหรือปิดพี่โชค แล้วก็ทีเนี้ยมันมีแบบต้องมีผู้ว่าขึ้นมาเปิดแถลงการไง มันเลยใช้ระยะเวลานานหน่อยก็เลยแบบ ไม่ได้ไปปีนี้ แต่ก็ยังมีงานอื่นครับ ไม่เป็นไรเลย